แล้วอยู่ดีๆก็ติดต่อกลับมาโทรกลับมาพอโทรกลับมาปุ๊บเราก็โหรู้แล้วว่าได้แน่ๆเลยไม่อยากไปว่ะอยากให้ไม่ได้มากกว่า
<laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ใช่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ภรรยากำลังจะจะคลอดโชคดีที่ฉากนั้นมันเป็นฉากที่ที่ผมถือมันเป็นฉากปิดเราถือรูปจ่าแซมขึ้นไปบนรถถ้าพี่ไปดูพี่จะเห็นฉากนี้ถือรูปจ่าแซมขึ้นไปบนรถแล้วก็นั่งแล้วก็วางรูปจ่าแซมไว้บนตักข้างหลังรูปจ่าแซมคือ
ครับ
FaceTime เมียอยู่พอคลอดปุ๊บทุกคนก็เฮกันทั้งกอง
Club Inspired Day. Club Inspired Day.
ไปถึงระดับฮอลลีวูดด้วย
อันนั้นเหมือนเป็นประสบการณ์ที่อยากลองมากกว่าเป็นบทเล็กๆเลยฮะในเรื่องเอ่อแต่ว่าเป็นผู้กำกับที่ชอบผมชอบมากรอนฮาวเวิร์ด
ฮะ พอเขาติดต่อมานี่คือยังไงครับตอนนั้น
ไม่ได้คิดอะไรครับโชคดีก็คือเป็นพี่ที่เขาทำ sound พวกหนังพวกอะไรเงี้ยเขาเขาเป็นเพื่อนเพื่อนบ้านผมแล้วก็ลูกเขาก็เล่นอยู่กับลูกผมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เขาก็เอาชื่อผมไปเสนอ
อืม
ทางทีม casting ทีม casting ก็เลยมาลองทำเทปส่งไปให้เมืองนอกอะไรเงี้ยครับ
แต่เห็นช่วงที่ไปถ่ายทำก็เป็นช่วงโควิดพอดีป่ะ
ใช่ครับใช่
มีความยากง่ายไหมสำหรับการถ่าย
ยากครับยากผมว่ายากยากที่หนึ่งก็คือยากที่ภรรยาผมกำลังจะคลอดลูกแล้วผมได้งานนี้
เออ
ใช่อันนี้ก็ยากสุดๆเลยครับผมผมไม่คิดว่าผมจะได้ด้วยเพราะก็ cast ไปพอมี call back ปุ๊บก็ก็แอบตื่นเต้นนะแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะได้อีกเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบบิ้วตัวเองอะฮะ
อ่า
กลัวอาจจะกลัวความผิดหวังมั้งฮะก็จะแบบไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยเราก็ไป cast แล้วก็ทำเต็มที่ได้เจอรอนฮาวเวิร์ดผ่าน Zoom call หรือตอนนั้นใช้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็ cast แล้วเขาก็เงียบไปเลยผมก็โอ้ไม่ได้ละเขาไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรแล้วอยู่ดีๆก็ติดต่อกลับมาโทรกลับมาพอโทรกลับมาปุ๊บเราก็โหรู้แล้วว่าได้แน่ๆเลยไม่อยากไปว่ะอยากให้ไม่ได้มากกว่า
<laughs> เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่
ใช่ เพราะว่าเป็นช่วงที่ภรรยากำลังจะจะคลอดอะไรเงี้ยฮะก็นั่นแหละฮะก็คุยกับภรรยาภรรยาก็แบบร้องไห้ว่าเราจะ
อ่า มันต้องไปในช่วงเวลาที่เขาต้องการเราอะเนาะ
เออว่าเขาต้องการเราแต่ว่าเขาอยากให้ไป
เอาสุดท้ายเขาก็อยากให้ไป
ใช่ง่ายเขาเป็นคนบอกให้ผมไปแต่ว่าระหว่างที่เขาบอกให้ไปเขาร้องไห้
<laughs>
เพราะว่าเป็นลูกคนที่สองแล้วอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาไม่กลัวเท่าไหร่
อ่า
แล้วพอเป็นลูกคนที่สองแล้วเขาก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบว่ามีคุณแม่มีน้องที่ทำงานกับผมอะไรเงี้ยก็มาช่วยดูก็เลยเออสุดท้ายก็ตัดสินใจไป
แล้วสุดท้ายก็ไปในช่วงของโควิดพอดี
ใช่โควิด
ตอนนั้นไปถ่ายที่ไหนครับ
ถ่ายที่ออสเตรเลีย
เจอเหตุการณ์อะไรบ้างสำหรับช่วงโควิดตอนนั้น
อ่ามันก็ต้องกักตัวฮะเราต้องไป quarantine ขาไปสองอาทิตย์ ขากลับอีกสองอาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งอะที่ต้องอยู่ในห้องอะไรเงี้ย
ช่วงนั้นโควิดมันเป็นช่วงใหม่ๆเนาะมันเป็นช่วงที่แบบทุกคนเห็นภาพข่าวที่น่ากลัวอยู่
โหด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  ใช่แล้ว quarantine ที่นู่นเขาก็เข้มงวดมากฮะก็คือคนส่งอาหารเนี่ยเคาะประตูห้องปุ๊บเนี่ยเราห้ามออกไปเลยนะ
แล้วแล้ว
ต้องนับสิบวิถึงจะออกไปได้อะไรเงี้ยฮะเออแล้วก็แต่โชคดีมากผมมีคนส่งอาหารเยอะมาก เพราะว่ามีแบบแฟนคลับ
อ่า
เปิดร้านแบบเขามีร้านอาหารไทยอยู่ข้างใต้แล้วเขาเป็นเป็นเหมือนเป็นแฟนเพลงอะไรเงี้ยฮะเขาก็คอยส่งอาหารผมผมเป็นน่าจะเป็นคนเดียวที่กินดีอยู่ดีสุดๆในนั้นนะฮะมีอาหารแบบดีๆทุกมื้อเลย
เป็นการถ่ายทำที่
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับถ้าดูอยู่
โอ้โหขอบคุณนะครับด้วยเป็นการถ่ายทำที่ยากไหมสำหรับการถ่ายในช่วงโควิดแบบนั้น
ไม่ยากเพราะว่าเขาตรวจทุกคนละเอียดมาก แล้วเขาก็มีการตรวจตลอดเวลา
ครับ
swab กันตลอด ผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้เขายังเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ว่าเขาทำงานโดยการเขาไม่เบรกให้มานั่งสุงสิงกันนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจ concept เหมือนกัน เพราะว่าในกองมันก็อยู่กันใกล้กันตลอด
อืม
แต่ก็คือทำงานโดยไม่มีเบรกเลยทำชั่วโมงยาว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 แต่เลิกเลิกตรงเวลานะฮะ
ครับ
แล้วก็ใครไม่มีซีนก็กินผู้กำกับยังเดินกำกับไปกินไปด้วยเลยอะแล้วก็สนุกครับ เพราะว่ามันผมเล่นเป็นซีลแล้วก็เป็นคุณหมอด้วย แล้วก็ต้องไปฝึกดำน้ำผมไม่เคยดำน้ำมาก่อน ผมก็ต้องไปเรียนดำน้ำที่เมืองไทย ไปที่นู่นผมก็มีเรียนดำน้ำอีก เพื่อที่จะไปถ่ายซีนดำน้ำที่ไม่มีใครเห็นว่าเป็นเรา <laughs> แต่สนุกเพราะว่ามันได้เห็น production ที่มันแบบ
ใช้คำว่ายิ่งใหญ่อลังการไหม
ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวในชีวิตที่ผมเล่นได้เล่นของฮอลลีวูดผมก็รู้สึกว่าเออก็ก็คุ้มแล้วที่ที่ได้ลอง เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารักที่เราชอบอยู่แล้ว พวกหนังพวกนี้ฮะแล้วพอเราได้ไปอยู่ใน part นั้น เราได้เห็นวิธีการทำงาน เราได้อยู่ใกล้ๆกับผู้กำกับที่เราชอบกับนักแสดงที่เราชอบอะฮะมีคอลินเฟเรลมีวีโก้มอร์เทนสันมีโจเอเจตันอะไรเงี้ยครับกับนักแสดงไทยที่เก่งๆ หลายๆคนอะไรเงี้ยที่เป็นเพื่อนๆกัน ผมแบบเออมันทุกวันมันคือความสุขอะแล้วก็อยู่ในนั้นใส่ wetsuit มันทั้งวันแฉะก้นทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แบบว่าเซตก็คือแบบจะลงไปถ่ายในเซตถ้ำต้องดำน้ำลงไปก่อน แล้วไปโผล่ตรงกลางอะไรเงี้ยผมโคตรเท่อะพี่มันแบบ
แค่ดูก็รู้สุดตาเป็นประกายนะครับมีความสุขเฮ้ยไม่ใช่ดิมีความสุขมากมีความสุขมากนะครับนั่งฟังเล่าแล้วก็เออได้ได้ได้ทำงานที่ที่รักเนาะแล้วก็
ง่วง ใช่ใช่แล้วก็เป็นโชคดีที่ทุกคนก็น่ารัก แล้วก็วันวันที่นุชคลอดเราก็ FaceTime กันตลอด
ครับ
เขาก็บอกผมว่าวันนี้จะไม่มีถ่ายอยู่ดีๆเขาก็ขอคิวด่วนมาว่าขอถ่ายวันนี้ ผมก็บอกเขาว่าผมต้องคุยกับเมียผมนะ ตอนที่คลอดเขาโอเคเดี๋ยวเขาจะเบรกให้ในช่วงเวลานั้น สุดท้ายไม่เบรกเรียกผมเข้าไปถ่าย แต่ผมก็ตามกฎเกณฑ์นะเขาไม่ให้เอามือถือเข้านะ นี่คือก็เป็นนักแสดงเกเรคนหนึ่งที่แบบ ผมไม่แคร์แล้วอะ ผมก็เอาผมก็ถือเขาไปแล้วมันเป็นโชคดีที่ฉากนั้นมันเป็นฉากที่มันเป็นฉากปิดเราถือรูปจ่าแซมขึ้นไปบนรถถ้าพี่ไปดูพี่จะเห็นฉากนี้ถือรูปจ่าแซมขึ้นไปบนรถแล้วก็นั่งแล้วก็วางรูปจ่าแซมไว้บนตัก
ครับ
ข้างหลังรูปจ่าแซมคือ FaceTime เมียอยู่
โอ้โห
แล้วผมก็แล้วก็คุยไปด้วยแล้วก็ทุกคนก็เห็น ซึ่งปกติแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้ผมแม่งต้องโดนไล่ออกเลยอะไรสักอย่างนึงอ่ะพอคลอดปุ๊บทุกคนก็ เฮกันทั้งกองอะไรอย่างเงี้ยฮะเออพี่ตุ้ยธีรพัฒน์อ้ำที่เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยทุกคนก็เดินมากอด
อา โอ้น่ารักมากครับ อา
เออ
โอ้เป็นภาพความทรงจำที่ประทับใจมาก
Club Inspired Day. Club Inspired Day.